สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้ จะพามาชมนะครับ HONDA Civic FC ปี 2018 นะครับ ลูกค้านะครับได้ทักเข้ามา กันเยอะพอสมควรนะครับว่ามี Civic FC ไหมนะครับวันนี้นะครับแอดมินมังกรเลยจะพามาชมตัวรถกันนะครับตอนนี้ Civic ของทางประเสริฐผลของเรานะครับตัว FC นะครับมีประมาณ 4 คันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเจ้าคันนี้กันก่อนครับรถคันนี้เป็นปี 2018 นะครับมาในโทนสีขาวมุกนะครับไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟเลี้ยว มาในตัวโคมนะครับมาพร้อมกับไฟ daylight นะครับด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับไฟ daylight จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมยาวตั้งแต่อีกฝั่งนะครับจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำให้รถของเรานะครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับจะมีให้ถึง3จุดกันเลยนะครับจุดแรกนะครับด้านหน้าจะอยู่ตรงโคมไฟตรงนี้นะครับจุดที่2จะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับจุดที่3นะครับจะอยู่ตรงกระจกมองข้างของตัวรถนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นไฟ LED นะครับ ดูกันที่ล้อแม็กนะครับอันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด17 นิ้วนะครับตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Honda มาให้นะครับตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับตรงด้านบนของประตูนะครับก็จะมีเส้นโครเมียม สวยๆนะครับยาวมา จนสุดที่ด้านหลังเลยนะครับ โอเคตรงที่เปิดประตูนะครับจะเป็นทรงเรียวยาวนะครับทำให้รถของเรานะครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับปุ่ม smart key นะครับแล้วก็ที่เสียบกุญแจรถนะครับ มาดูต่อกันที่ด้านหลังนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ไฟ ท้ายนะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับจะเป็นเหมือนบูมเมอแรงนะครับหรือว่าเป็นตัว C นะครับ จะยาวมาตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะครับขึ้นมาถึงที่ เปิดประตูช่องเก็บของนะครับจะเป็นไฟ LED นะครับจะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะครับมาให้เลยนะครับแล้วก็จะมี สัญลักษณ์ iVTEC นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Honda มาให้นะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟทับทิมมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรง ที่เปิดช่องเก็บของนะครับก็จะมีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาเปิดประตูช่องเก็บของกันดูนะครับ อุ้ย ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับสำหรับช่องเก็บของนะครับ ปูด้วยพรมนะครับสีเทานะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวด้านบนนะครับ คันนี้นะครับมียางอะไหล่มาให้นะครับเป็นยางอะไหล่เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับอุปกรณ์เปลี่ยนยางมาให้ด้วยนะครับก็จะมีแม่แรงนะครับแล้วก็จะมีประแจมาให้นะครับสำหรับ อุปกรณ์เปลี่ยนยางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ภายนอกของ Civic FC คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะครับว่าจะดูหรูหรามากแค่ไหนนะครับ สำหรับประตูนะครับจะอยู่ในโทนสีดำนะครับแล้วก็จะมีสี เงินตัดตรงนี้นะครับจะมีสีเงินตัดตรงที่เปิดประตูนะครับแล้วก็จะมี ลวดลายตรงนี้มาให้ด้วยนะครับที่พักแขนจะบุบด้วยหนังสังเคราะห์สีดำนะครับมีความนุ่มนะครับ แล้วก็จะมีที่จับนะครับมาให้นะครับแล้วก็ ที่ลดกระจกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบออโต้ทั้งสองฝั่งนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับแล้วก็จะมีที่ล็อกกระจกนะครับที่ล็อกประตู ใช้งานได้ปกตินะครับที่ปรับกระจกมองข้างนะครับแยกซ้ายขวามาให้ปรับได้4ทิศทางเลยนะครับ แล้วก็จะมีเล็กๆตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มกดเปิด ประตูช่องเก็บของนะครับสามารถกดเปิดได้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำลำโพงนะครับมาให้ในส่วนด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับเป็นปุ่ม Engine Start นะครับแล้วก็ Engine Stop มาในตัวนะครับ สามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจรถนะครับแล้วก็จะมี ช่องแอร์มาให้นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับจะมีช่องไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับตัวเบาะนะครับจะทำทรงให้กระชับเข้ากับแผ่นหลังของเรานะครับ ทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับสำหรับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสามารถปรับเลื่อนได้ ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ปรับลงปรับขึ้นนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัว ที่ปรับเบาะนะครับ สำหรับตัวเบาะด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับจะมีที่พักศีรษะมาให้2ที่นะครับตรงกลางก็จะมี ที่พักแขนซ่อนอยู่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ช่องวางแก้วน้ำมาให้2ช่องนะครับ สำหรับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ผู้ใหญ่นั่งได้ประมาณ 2-3 คนเลยนะครับสำหรับเบาะด้านหลังนะครับ มาต่อกันที่คอนโซลด้านหน้านะครับถือว่ากว้างและก็ลึกพอสมควรนะครับ ดีไซน์ออกมาได้ หรูหราและดูสปอร์ตไปในตัวนะครับสำหรับคอนโซลตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ พวงมาลัยกันก่อนนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถ เลือกเมนูต่างๆนะครับผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสามารถทำได้ภายในพวงมาลัยเลยนะครับสำหรับฝั่งขวามือนะครับจะเป็น cruise control นะครับ cruise control ก็ ทำไม ฝั่งขวามือนะครับจะเป็น cruise control นะครับจะเป็นตัวล็อกความเร็วของตัวรถของเรานั่นเองนะครับด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับมาให้นะครับ เปิดไฟปิดไฟนะครับ ก็สามารถมาเปิดได้ตรง นี้ได้เลยนะครับ ด้าน ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับฉีดน้ำได้ปกตินะครับ สำหรับหน้าปัดนะครับจะแยกออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกฝั่งซ้ายมือจะเป็นอุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นะครับตรงกลางก็จะมี ความเร็วของตัวรถนะครับตัวบ่งบอกสถานะของตัวรถนะครับการเปิดปิดประตูของตัวรถนะครับแล้วก็จะมีอุณหภูมิเวลานะครับแล้วก็เลขไมล์นะครับวันนี้รถปี 2018 นะครับขับไป 109,000 กิโลนะครับเป็นรถใช้งานพอสมควรนะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับ จะเป็นปริมาณของน้ำมันนะครับมันจะขึ้นเป็นขีดมาให้นะครับขีดสีฟ้ามาให้นะครับสำหรับปริมาณของน้ำมันนะครับถือว่าหน้าปัดคันนี้ ดูดีมีสไตล์ทรงสปอร์ตพอสมควรนะครับ มาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางครับจะเป็นช่องแอร์มาให้นะครับแยกซ้ายขวามาให้ตรงกลางก็จะเป็น ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับก็เปิดใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยก็จับถนัดมือมากๆเลยนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ สีดำนะครับเย็บด้วยตะเข็บด้ายขาวตรงนี้นะครับ โอเคมาต่อกันที่หน้าจอตรงนี้นะครับ สำหรับหน้าจอตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth AUX USB Apple CarPlay ได้เลยนะครับแล้วก็มีระบบนำทาง GPS ได้ด้วยนะครับสำหรับ หน้าจอตรงนี้นะครับ มีเวลามาให้นะครับอยู่ตรงนี้นาฬิกามาให้แล้วก็อุณหภูมิภายในตัวรถนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ มาต่อกันที่ระบบแอร์ด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับระดับของแอร์นะครับเราสามารถเลือกได้ผ่านหน้าจอเลยนะครับหรือว่าจะมาปรับเอาตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดแอร์นะครับแล้วก็ การปรับความแรงของพัดลมนะครับ ด้านขวามือนะครับจะเป็น การปรับแอร์แบบอัตโนมัตินะครับเวลากดลงไปจะมีไฟสีเขียว เวลากดลงไปนะครับจะมีไฟสีเขียวนะครับ ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นอุณหภูมิของตัวแอร์นะครับสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีปุ่มไล่ฝ้านะครับปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในตัวรถนะครับปุ่ม เอาอากาศเข้ามาภายในตัวรถนะครับแล้วก็ด้านล่าง ทำไมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีช่องเก็บของมาให้สามารถเก็บโทรศัพท์กระเป๋าเงินได้เลยนะครับแล้วก็พิเศษนะครับด้านล่างตรงนี้ จะมีช่องเสียบ USB นะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับจะมีที่ชาร์จไฟมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาดู ระบบเกียร์นะครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ถือว่าออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวเกียร์ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ จะมี กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์มาให้นะครับแล้วก็สามารถปรับเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากดูกล้องในมุมไหนนะครับ สามารถเลือกได้3แบบเลยนะครับสำหรับตัวกล้องมองหลังนะครับ โอเค คันนี้นะครับมีปุ่ม Eco Car มาให้ด้วยนะครับช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นระบบเบรกไฟฟ้านะครับ เวลาเราดึงขึ้นนะครับจะเป็นการ ดึง ทำไมเวลาเราดึงขึ้นนะครับเบรกมือจะทำงานนะครับเวลา เรากดลงนะครับจะปลดล็อกเบรกมือนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ที่พักแขนนะครับที่พักแขนสามารถเลื่อนได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมี ที่วางแก้วมาให้นะครับที่วางแก้วตรงนี้นะครับ สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ ถอดออกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภายในตัวรถ HONDA Civic FC คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องของคันนี้กันต่อเลยนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ไปกัน สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับขนาด 1.8 นะครับคันนี้เป็นตัว EL นะครับ เครื่องยนต์สวยๆแบบนี้เลยนะครับคานเดิมนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ชัดเจนนะครับ เครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาร์คยังอยู่ครบยังชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับมีระบบเบรก ABS มาให้ทั้ง4ล้อนะครับ สำหรับตัวฝากระโปรงรถนะครับ ชัดเจนนะครับตัวเม็ดอาร์คนะครับ จุดต่างๆของตัวรถนะครับบ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำน้ำท่วมนะครับไม่มีย้อมแมวมาขายอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถทางประเสริฐผลของเรานะครับเป็นรถ ใหม่แท้ทุกคันไม่มีกอไหม้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Civic FC ปี 2018 คันนี้นะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับ รถสวย รถดี คุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ